บทที่ หก การพัฒนาทักษะการคิดและความคิดสร้างสรรค์ Critical Thinking and Creativity การพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ Critical Thinking และความคิดสร้างสรรค์ Creativity เป็นเรื่องสำคัญมากในโลกปัจจุบัน ไม่ว่าจะในด้านการศึกษาการทำงานหรือชีวิตประจำวันเพราะเป็นทักษะที่ช่วยให้เราแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปรับตัวกับสิ่งเปลี่ยนแปลงและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้ หนึ่ง การคิดวิเคราะห์ Critical Thinking คืออะไร การคิดวิเคราะห์คือการใช้เหตุผลอย่างมีระบบในการพิจารณาข้อมูลหรือสถานการณ์ เพื่อเข้าใจและประเมินความถูกต้องของข้อสรุปหรือแนวคิด โดยไม่เชื่อโดยไม่ตรวจสอบหรือรับสารแบบผิวเผิน ลักษณะขององค์การคิดวิเคราะห์ ตั้งคำถามและสงสัย ไม่เชื่อทุกอย่างที่ได้ยินวิเคราะห์ข้อมูล แยกแยะส่วนประกอบของปัญหาประเมินหลักฐาน ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลเห็นความเชื่อมโยง เชื่อมโยงข้อมูลเพื่อหาสาเหตุสรุปอย่างมีเหตุผล ใช้ตรรกะในการตัดสินใจ ตัวอย่าง เมื่ออ่านบทความออนไลน์เราไม่เชื่อทันทีแต่ตรวจสอบแหล่งที่มาดูความสมเหตุสมผลแล้วค่อยสรุปว่าเนื้อหานั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ สอง ความคิดสร้างสรรค์ Creativity คืออะไร ความคิดสร้างสรรค์คือความสามารถในการคิดนอกกรอบ Thinking outside the box หรือการคิดวิธีใหม่ๆที่แปลกใหม่และมีประโยชน์ในการแก้ปัญหาหรือสร้างสิ่งของ แนวคิดใหม่ ลักษณะของคอนะมีความคิดสร้างสรรค์ กล้าลองสิ่งใหม่มีจินตนาการกว้างไกลมองปัญหาเป็นโอกาสผสมผสานแนวคิดจากหลายด้านไม่กลัวล้มเหลว ตัวอย่าง การออกแบบแอปพลิเคชันที่ช่วยลดขยะอาหาร โดยการรวมร้านอาหารกับผู้บริโภคที่สนใจซื้ออาหารใกล้หมดอายุในราคาถูก ทำไมต้องพัฒนาทั้งสองทักษะนี้ ทักษะประโยชน์การคิดวิเคราะห์ช่วยให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น ไม่ถูกหลอกง่าย สามารถวิเคราะห์ปัญหาได้ลึกซึ้ง ความคิดสร้างสรรค์ช่วยให้เกิดนวัตกรรมใหม่ แก้ปัญหาอย่างชาญฉลาด สร้างความแตกต่างให้ตนเองหรือองค์กร วิธีพัฒนาทักษะทั้งสอง พัฒนาการคิดวิเคราะห์อ่านบทความวิเคราะห์หรืองานวิจัยฝึกตั้งคำถาม ทำไม อย่างไร ฝึกอภิปรายหรือโต้แย้งอย่างมีเหตุผลใช้เทคนิค SWOT Analysis ห้า วิ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ลองทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำเช่นวาดรูปเขียนบทกวีใช้เทคนิคระดมสมอง brainstorming มองสิ่งรอบตัวด้วยมุมมองใหม่หาแรงบันดาลใจจากหลากหลายสาขา สรุปสั้นๆ การคิดวิเคราะห์คือการคิดอย่างมีเหตุผลความคิดสร้างสรรค์คือการคิดนอกกรอบทั้งสองทักษะนี้เสริมกันทำให้เราเป็นคนที่คิดดีคิดคล่องและพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลง หากคุณต้องการตัวอย่างการฝึกทักษะจริง หรือกิจกรรมสำหรับเด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ผมสามารถแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับ ลบ หกจุดหนึ่ง วิธีการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา problem solving การคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา problem solving คืออะไร การคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาคือกระบวนการเข้าใจปัญหาวิเคราะห์สาเหตุและหาวิธีแก้ไขอย่างเป็นระบบเพื่อให้บรรลุผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โดยใช้ทั้งตรรกะ logic และความคิดสร้างสรรค์ creativity ขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ problem solving process หนึ่ง ระบุปัญหาให้ชัดเจน Define the problem วิธีผิด งานนี้ไม่ดี วิธีถูก งานนี้ส่งไม่ทัน deadline เพราะข้อมูลจากทีมอื่นมาช้า เทคนิค ใช้ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช What Why Who Where When How เพื่อเจาะจงปัญหา สอง วิเคราะห์สาเหตุ Root Cause Analysis เครื่องมือช่วยวิเคราะห์ แผนภูมิก้างปลา Fishbone Diagram วิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ เช่นคนกระบวนการอุปกรณ์ลบห้าวิถาม ทำไม ซ้ำๆจนเจอสาเหตุแท้จริง ดอกจันตัวอย่าง ดอกจันทำไมงานส่งช้า เพราะข้อมูลมาไม่ครบทำไมข้อมูลมาไม่ครบ เพราะทีมอื่นไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร สาม หาแนวทางแก้ไข Generate Solution ระดมสมอง Brainstorming คิดถูกไอเดียโดยไม่ตัดสินใช้หลัก SCAMPER ทดลองปรับเปลี่ยนแนวทางเดิม Substitute แทนที่ Combine รวม Adapt ปรับใช้ Modify ปรับปรุง ตัวอย่าง หากงานล่าช้าเพราะข้อมูลไม่ครบ อาจใช้ข้อมูลเก่าแทนชั่วคราว หรือปรับกระบวนการรวบรวมข้อมูลใหม่ สี่ เลือกวิธีที่ดีที่สุด Evaluate and choose the best solution เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธีใช้เกณฑ์ ความเร็วค่าใช้จ่ายความเป็นไปได้ ห้า ลงมือทำ Implement the solution วางแผนปฏิบัติการ Action Plan ใครทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรทดลองแก้ไขในวงเล็กก่อนขยายผล หก ตรวจสอบผลลัพธ์ Review and Improve วัดผลว่าได้ตามเป้าหมายไหม ถ้าไม่ได้ผลกลับไปวิเคราะห์ใหม่ ตัวอย่างการแก้ปัญหาในชีวิตจริง สถานการณ์หนึ่งสอบตกวิชาคณิตศาสตร์หนึ่งระบุปัญหา สอบตกเพราะไม่เข้าใจบทเรียน สอง วิเคราะห์สาเหตุ เข้าใจเนื้อหาไม่ครบ Why อาจารย์สอนเร็วไป ไม่ทบทวนบทเรียน Why ไม่มีเวลาเพราะเล่นเกมเยอะ สาม หาแนวทางแก้ไข จัดตารางทบทวนวันละหนึ่งชั่วโมงขอให้เพื่อนช่วยติวส่วนที่ไม่เข้าใจ สี่ ลงมือทำ เริ่มติวกับเพื่อนสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ห้า ตรวจสอบผล สอบครั้งต่อไปได้คะแนนดีขึ้น สถานการณ์ สอง ทีมทำงานล่าช้าหนึ่งระบุปัญหา โปรเจกต์ล่าช้าเพราะสมาชิกทำงานไม่ประสานกัน สอง วิเคราะห์สาเหตุ ไม่มีการประชุมสรุปงาน Fishbone กระบวนการขาดการสื่อสาร แต่ละคนไม่รู้หน้าที่ตัวเอง Fishbone คน สาม หาแนวทางแก้ไข จัดประชุมสรุปงานทุกเช้า Daily Stand Up Meeting ใช้ Trello เพื่อติดตามความคืบหน้า สี่ ลงมือทำ ทดลองใช้ หนึ่ง สัปดาห์ ห้า ตรวจสอบผล งานเสร็จเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทคนิคเพิ่มเติมสำหรับการแก้ปัญหา คิดนอกกรอบ lateral thinking หามุมมองใหม่ๆ เช่น ถ้าไม่มีข้อจำกัดเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง ใช้ข้อมูลสนับสนุน Data Driven Decision วิเคราะห์ข้อมูลก่อนตัดสินใจเรียนรู้จากกรณีศึกษา Case Study ดูวิธีแก้ปัญหาของคนอื่น เคล็ดลับ อย่าตกใจเมื่อเจอปัญหามองเป็นโอกาสในการเรียนรู้ฝึกแก้ปัญหาเล็กๆทุกวันจะคล่องเมื่อเจอเรื่องใหญ่ คุณเคยแก้ปัญหาอะไรที่ยากที่สุดในชีวิตไหม ลองนำขั้นตอนนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ลบ หกจุดสอง เทคนิคการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ เช่น brainstorming lateral thinking เทคนิคการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ creative thinking เทคนิค ความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่พรสวรรค์แต่เป็นทักษะที่ฝึกได้ โดยใช้เครื่องมือกระตุ้นไอเดียใหม่ๆ เช่น brainstorming lateral thinking S C A M P E R และอื่นๆ หนึ่ง การระดมสมอง brainstorming คืออะไร กระบวนการสร้างไอเดียแบบไม่ตัดสิน เพื่อให้ได้แนวทางหลากหลายที่สุด วิธีใช้ หนึ่ง ตั้งโจทย์ชัดเจน เช่น วิธีเพิ่มยอดขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ปล่อยให้ทุกคนเสนอไอเดียแบบไม่จำกัดห้ามวิจารณ์ สาม บันทึกทุกความคิดแม้ดูเพี้ยนเพี้ยน สี่ คัดเลือกและปรับใช้ ตัวอย่าง โจทย์ วิธีลดการใช้พลาสติกในออฟฟิศ ไอเดีย ใช้ขวดน้ำส่วนตัว ลดการพิมพ์เอกสาร ให้รางวัลพนักงานที่ลดขยะ สอง การคิดนอกกรอบ lateral thinking คืออะไร การแก้ปัญหาโดยไม่ใช้ตรรกะแบบตรงไปตรงมา แต่คิดแบบแตกแนวเพื่อเจอคำตอบใหม่ เทคนิค ถามคำถามปลายเปิด ถ้าเราไม่มีงบเลยจะทำยังไง ถ้าทำตรงกันข้ามกับที่เคยทำผลจะเป็นอย่างไร ใช้การสุ่มเชื่อมโยง ตัวอย่าง โจทย์ ออกแบบเก้าอี้ใหม่ สุ่มคำว่า เมฆ ได้ไอเดีย เก้าอี้รูปก้อนเมฆนั่งสบาย ตัวอย่างจริง ปัญหา ยอดขายร่มต่ำเพราะคนซื้อแค่ตอนฝนตกคิดนอกกรอบ ผลิตร่มลายสวยๆให้เป็นแฟชั่น เช่นร่มไส้เดือนลายศิลปะ สาม เทคนิค SCAMPER คืออะไร กรอบคิดเพื่อปรับไอเดียเดิมให้ใหม่ด้วย เจ็ด วิธี ตัวย่อความหมายตัวอย่างการประยุกต์ substitute แทนที่ เปลี่ยนส่วนประกอบเปลี่ยนหลอดพลาสติกเป็นหลอดสแตนเลส combine รวมกัน ผสมสองสิ่งเข้าด้วยกันนาฬิกาเครื่องวัดอัตราการเต้นหัวใจ Adapt ปรับใช้ เลียนแบบแนวคิดอื่นใช้ระบบสั่งอาหารแบบรถไฟด่วนมาใส่ในร้านกาแฟ Modify ปรับปรุง ทำให้ดีขึ้นกระเป๋าใบเดิมแต่เพิ่มช่องใส่แล็ปท็อป Put to other uses ใช้ในทางอื่น เปลี่ยนวัตถุประสงค์ใช้ขวดน้ำพลาสติกทำกระถางต้นไม้ Eliminate ตัดทอน ลดส่วนที่ไม่จำเป็นโทรศัพท์ไม่มีปุ่มกด ใช้หน้าจอสัมผัสทั้งหมด Rearrange จัดเรียงใหม่ สลับลำดับ รูปแบบร้านอาหารที่ลูกค้าเลือกเมนูหลังจ่ายเงิน สี่ เทคนิคอื่น ๆ ที่น่าสนใจ Mind Mapping วาดแผนภูมิความคิดเพื่อแตกแนวคิด เหมาะสำหรับสรุปบทเรียนหรือวางแผนโปรเจกต์ Six Thinking Hats หมวก หก ใบ วิเคราะห์ปัญหาแบบรอบด้าน ข้อเท็จจริงอารมณ์จุดบวกจุดลบไอเดียใหม่สรุป Reverse Thinking เริ่มจากผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดแล้วย้อนกลับมาหาวิธีป้องกัน แบบฝึกหัดฝึกความคิดสร้างสรรค์หนึ่ง ทดลองใช้ SCAMPER กับสิ่งของใกล้ตัว เช่นกระเป๋าโต๊ะทำงาน ตัวอย่าง ปรับโต๊ะทำงานให้เหมาะกับ Work from Home ยังไง Combine Adapt อาจออกแบบเป็นโต๊ะพับได้ชั้นวางของแบบติดผนัง สอง เล่นเกมเชื่อมโยงคำ สุ่มคำสองคำแล้วหาวิธีเชื่อมโยงกัน เช่น แมวหนังสือ หนังสือเสียงสำหรับคนรักแมว เคล็ดลับ จดบันทึกไอเดียทันทีไอเดียดีๆ มักมาเวลาที่ไม่คาดคิดเสพสิ่งใหม่ๆ บ่อยๆ ดูหนังอ่านหนังสือเรียนทักษะที่ไม่เคยทำอย่ากลัวความล้มเหลวไอเดียหลายชิ้นของโลกเกิดจากการลองผิดลองถูก คุณลองใช้เทคนิคไหนได้ผลที่สุด หรือมีวิธีอื่นที่ชอบใช้ไหมครับ ลบหกจุดสาม การตัดสินใจอย่างมีเหตุผล Decision Making การตัดสินใจอย่างมีเหตุผล Rational Decision Making คืออะไร การตัดสินใจอย่างมีเหตุผลคือกระบวนการเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดโดย อาศัยข้อมูลตรรกะและการวิเคราะห์แทนการใช้เพียงความรู้สึกหรือสัญชาตญาณ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพและลดความเสี่ยง หก ขั้นตอนการตัดสินใจอย่างเป็นระบบ หนึ่ง ระบุปัญหา โอกาส Identify the problem or opportunity ถามให้ชัด อะไรคือเป้าหมายที่ต้องการ ตัวอย่าง ปัญหา ยอดขายไตรมาสนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอกาส มีตลาดใหม่ในต่างประเทศที่ยังไม่เข้าไป สอง รวบรวมข้อมูล Gather relevant information ข้อมูลภายใน ยอดขายเก่าข้อเสนอจากทีมข้อมูลภายนอก เทรนด์ตลาดคู่แข่งเครื่องมือช่วย SWOT Analysis ข้อมูลสถิติ สาม หาทางเลือก Generate Alternative ระดมสมอง Brainstorming คิดทุกทางเลือกที่เป็นไปได้ตัวอย่าง เพิ่มการตลาดในช่องทางออนไลน์ลดราคาสินค้า สิบเปอร์เซ็นต์เปิดตลาดใหม่ในประเทศเพื่อนบ้าน สี่ วิเคราะห์ทางเลือก Evaluate Alternative ใช้เกณฑ์ ค่าใช้จ่ายความเป็นไปได้ผลกระทบระยะสั้น ยาวเครื่องมือช่วย Decision Matrix ให้น้ำหนักแต่ละปัจจัยแล้วให้คะแนน Pro and Cons List เปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย ห้า เลือกทางที่ดีที่สุด Choose the best option ตัดสินใจจากข้อมูลไม่ใช่อารมณ์ตัวอย่าง เลือก เพิ่มการตลาดออนไลน์ เพราะใช้งบน้อยแต่ได้ผลระยะยาว หก ลงมือทำและประเมินผล Implement and Review วางแผนปฏิบัติการ ใครทำอะไรเมื่อไหร่ติดตามผล สัปดาห์ละครั้งปรับปรุง หากผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามคาด เทคนิคช่วยตัดสินใจ หนึ่ง หลักการวันที่ สิบ ตุลาคม สิบ ถามตัวเองว่า ลบสิบนาทีข้างหน้าจะรู้สึกยังไงกับจูดิ้งนี้ ลบสิบเดือนข้างหน้าผลจะเป็นอย่างไร ลบสิบปีข้างหน้าจะมองกลับมาแล้วคิดยังไง สอง วงจร โอ โอ ดี เอ Observe Orient Design Act สังเกต Observe ดูสถานการณ์ปัจจุบันปรับมุมมอง Orient วิเคราะห์ข้อมูลตัดสินใจ Design เลือกทางเลือกลงมือทำ Act ปรับแผนตามผลลัพธ์ สาม ใช้ Decision Tree แตกทางเลือกเป็นแผนภาพคำนวณความเสี่ยงและผลลัพธ์แต่ละทาง ตัวอย่างการตัดสินใจในชีวิตจริง สถานการณ์ เลือกเรียนต่อหรือทำงานหนึ่ง ระบุปัญหา ไม่แน่ใจว่าจะเรียนปริญญาโทหรือทำงานเลยสอง รวบรวมข้อมูล ค่าใช้จ่ายในการเรียนโอกาสเงินเดือนหลังจบความต้องการตลาดงาน สาม ทางเลือก เรียนต่อทันทีทำงาน สอง ปีแล้วค่อยเรียนหางานไปเรียนไป สี่ วิเคราะห์ เรียนทันที เสียเวลาแต่ได้วุฒิเร็วทำงานก่อน มีประสบการณ์แต่เรียนช้า ห้า ตัดสินใจ เลือกทำงานก่อน หนึ่ง ปีเพื่อเก็บเงินแล้วค่อยเรียน หก ติดตามผล ประเมินหลัง หก เดือนว่ายังเหมาะหรือไม่ ข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยงคิดสั้นเกินไป มองแค่ผลระยะสั้นยึดติดกับทางเลือกแรก แอนนาริงเดีย เช่นเลือกเพราะเคยทำแบบนี้เสมอตัดสินใจด้วยอารมณ์ โกรธตื่นเต้นจนไม่คิดรอบคอบ เคล็ดลับ นอนหลับก่อนตัดสินใจใหญ่สมองจะประมวลข้อมูลดีขึ้นปรึกษาคนอื่น เพื่อได้มุมมองใหม่ฝึกตัดสินใจเล็กๆ บ่อยๆ เช่นเลือกเมนูอาหารโดยวิเคราะห์แคลอรี่และราคา คุณเคยตัดสินใจอะไรที่ใช้หลักการนี้บ้าง หรือมีเทคนิคส่วนตัวไหมครับ